สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ 11 มิถุนายนนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้เมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ราคาทองคำก็ปิดที่ 1,591.40 นะคะ มีความเคลื่อนไหวระหว่าง 1,556.40 ถึง 1,596.30 นะคะ ในช่วงแรกที่เปิดตลาดนะคะ ราคาก็ลงมาโลทำโลระหว่างวันบริเวณ 1,556 นะคะ จากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของเยอรมันที่แย่กว่าคาดนะคะ แล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องแผนการให้ความช่วยเหลือจากสเปนนะคะ ให้ความช่วยเหลือแก่สเปนนะคะ จากนั้นราคาก็ปรับตัวขึ้นแล้วก็ปิดบวกได้นะคะ โดยในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็มีช่วงหนึ่งซึ่งราคาขึ้นมาที่บริเวณ 1,600 นะคะ จากนั้นก็มีแรงขายทำกำไรนะคะ จาก การที่ เศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจของจีนออกมาดีนะคะ แล้วก็การที่สเปนขอความช่วยเหลือทางการเงิน เพื่อให้กับภาคธนาคารกับของสเปนเนี่ยประมาณ 100,000 ล้านยูโร หรือว่า 1.25 แสนล้าน US ดอลลาร์นะคะ ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยผ่อนคลายความกังวลในเรื่องปัญหาของสเปนลงไปได้บ้างนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยการที่สเปนขอรับความช่วยเหลือกับ EU นะคะ มันก็ต้องแลกกับการที่เศรษฐกิจจะต้องชะลอตัวนะคะ โดยอาจจะต้องมีมาตรการรัดเข็มขัดตามมานะคะ นอกจากนี้ก็ยัง มีข่าวที่สร้างความกังวลให้กับทางนักลงทุนว่ารัฐมนตรีของทางด้านสเปนออกมาบอกว่าทางสเปนไม่ได้ขอความช่วยเหลือ แต่ว่าทาง EU แล้วก็ IMF เนี่ย เสนอความช่วยเหลือมาเองนะคะ ซึ่ง นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นแรงขายทำกำไรเมื่อถึงแนวต้านบริเวณหลักๆนะคะ 1,600 ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการอ่อนตัวลงมาในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มลดลงมาที่บริเวณแนวรับนะคะ แนวรับ 1,590 1,580 นะคะสำหรับวันนี้ ส่วนการประกาศตัวเลขข้อมูลการค้าของสหรัฐเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็ออกมาติดลบ 50 พันล้าน US ดอลลาร์นะคะ ซึ่งก็เป็นการติดลบที่ลดลงจากเดือนก่อน แต่ก็มากกว่าที่คาดนะคะ แล้วก็มีข้อมูลสต็อกสินค้าภาคค้าส่งเดือนเมษายนอยู่ที่ 0.6% ดัชนีดาวโจนส์นะคะ ก็บวกขึ้นมาได้ 93.20 จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบอยู่ที่ 84.10 นะคะ ค่าเงินยูโรก็แข็งค่าขึ้นมามากนะคะ อยู่ที่ระดับ 1.26 ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมนะคะ ส่วนน้ำมันดิบในช่วงเปิดตลาดเอเชียวันนี้ขึ้นมาแรงนะคะ รับข่าวดีจากทางด้านยุโรปนะคะ เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ก็ราคาสามารถดีดตัวกลับขึ้นได้แรงนะคะ จากที่ลงไปทำโลบริเวณ 1,556 นะคะ แล้วก็สามารถปิดใกล้ๆ 1,591 นะคะ ก็คือใกล้ไฮของวันได้ ก็ยังมองแนวโน้มในระยะสัปดาห์นะคะ มองว่าก็อาจจะไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะคะ ระหว่างแนวต้านหลักๆนะคะ 1,640 นะคะ แล้วก็ถัดไป 1,650 นะคะ ซึ่งการจะเบรก 1,650 ได้เนี่ย ก็คงอาจจะต้องใช้เวลาอีก เล็กน้อยนะคะ ส่วน แนวรับหลักๆก็คือบริเวณ 1,550 นะคะ เรายังมองว่าเป็นแนวรับที่สำคัญ ถัดไปก็คือใกล้ๆโลเดิมนะคะ 1,526 นะคะ ถึง 1,530 นะคะ บริเวณนี้ก็ยังเป็นแนวรับสำคัญที่มีโอกาสที่เมื่อถึงบริเวณนี้แล้ว ราคาก็อาจจะดีดกลับขึ้นมาได้นะคะ ส่วนในระยะวันนะคะ เราก็มองที่เส้น moving average นะคะ บริเวณใกล้ๆบริเวณ 1,580 นะคะ บริเวณนี้นะคะเป็นแนวรับ แล้วก็ถัดแล้วก็แนวต้านนะคะก็คือบริเวณ 1,600 แล้วก็ถัดมาบริเวณ 1,620 นะคะ ก็ยังเป็นแนวต้านที่ อาจจะถึงในวันนี้นะคะ แล้วขึ้นไปชนนะคะ แล้วก็อาจจะมีการแกว่งในกรอบนี้นะคะ สรุปนะคะ แนวรับหลักๆในวันนี้ก็มองที่ 1590 1580 นะคะ แล้วก็แนวต้าน 1,600 1,620 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ